การวัด Cuff Pressure สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่นิและพี่บิวมีความรู้ดีๆเกี่ยวกับการวัด Cuff Pressure ของท่อช่วยหายใจ มาให้ทุกคนได้เรียนรู้และทบทวน เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนขึ้นวอร์ดกันนะคะ ในวิดีโอนี้น้องๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของการวัด Cuff Pressure การเตรียมอุปกรณ์ และขั้นตอนการวัด Cuff Pressure อย่างถูกต้องค่ะ ก่อนอื่น พี่อยากให้น้องๆลองตอบคำถามนี้นะคะ ทำไมเราต้องวัด Cuff Pressure กันด้วย มาค่ะ พี่จะเล่าให้ฟัง การวัด Cuff Pressure ก็คือการวัดแรงดันของลมที่เติมใน cuff หรือบอลลูนที่ปลายท่อช่วยหายใจ ไม่ว่าจะเป็น endotracheal tube หรือ tracheostomy tube เพื่อให้บอลลูนมีขนาดเหมาะสม ให้ท่อช่วยหายใจอยู่กับที่ ไม่เลื่อนหรือหลุด และลดการเกิดภาวะแทรกซ้อนจากการที่มีลมใน cuff สูงหรือต่ำจนเกินไป หากแรงดันใน cuff สูงจนเกินไป จะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่สำคัญ ได้แก่ ภาวะเนื้อเยื่อหลอดลมขาดเลือด หรือ tracheal ischemia หรือ necrosis อาการปวด ภาวะหลอดลมอ่อน หรือ tracheomalacia ซึ่งเกิดจากผนังหลอดลมสูญเสียความแข็งแรง และยุบตัวได้ง่ายขึ้น ภาวะหลอดลมตีบ หรือ tracheal stenosis ที่เกิดจากผังผืดไฟโบรซิสจากการอักเสบในระยะยาว ในทางตรงกันข้าม หากแรงดันใน cuff ต่ำจนเกินไป จะทำให้เกิดการรั่วของอากาศที่จ่ายจากเครื่องช่วยหายใจ ทำให้ tidal volume ไม่เพียงพอ การช่วยหายใจของเครื่องช่วยหายใจไม่มีประสิทธิภาพ ตลอดจนการเกิดความเสี่ยงในการสูดสำลัก และเสี่ยงต่อการเกิด VAP ในที่สุด อุปกรณ์ที่ใช้ในการวัด Cuff Pressure 1. เครื่องวัด Cuff Pressure หรือที่เรียกว่า Cuff Pressure Gauge Manometer 2. Three-way Stopcock 3. Extension Tube 4. Syringe ขนาด 3-5 ml 5. สำลีแอลกอฮอล์ หลังจากเตรียมของเสร็จแล้ว ต่อระบบตามรูปนี้เลยค่ะ ขั้นตอนและวิธีการวัด Cuff Pressure 1. ล้างมือให้สะอาดตาม 7 ขั้นตอน 2. แจ้งและอธิบายขั้นตอนให้ผู้ป่วยทราบ 3. จัดท่านอนศีรษะสูงอย่างน้อย 30 องศา ให้ผู้ป่วยนอนหงาย โดยจัดให้ใบหน้าและลำคอตรง 4. ดูดน้ำลายและดูดเสมหะก่อนทำการวัด Cuff Pressure 5. หยุดการให้อาหารทางสายยางประมาณ 10 นาทีก่อนการวัด กรณี NG drip แบบต่อเนื่อง ถ้ากรณีเป็น bolus feed ให้วัดโดยห่างจากมื้อ feed อย่างน้อย 1-2 ชั่วโมง ทำการวัด Cuff Pressure โดยวัดทุก 8-12 ชั่วโมง ให้ค่าแรงดันใน cuff อยู่ที่ 20-30 เซนติเมตรน้ำ หลังจากนั้นบันทึกผลให้เรียบร้อย ต่อไปมาดูวิธีการวัด Cuff Pressure แบบคงค้างแรงดันก่อนวัดกันค่ะ หลังจากต่อระบบของเครื่องวัด Cuff Pressure เสร็จแล้ว ให้ทำการใส่แรงดันคงค้างในระดับที่ต้องการตามค่าปกติที่เหมาะสมของ Cuff Pressure ซึ่งอยู่ที่ 20-30 เซนติเมตรน้ำ ตัวอย่างกรณีนี้จะคงค้างไว้ที่ 26 เซนติเมตรน้ำค่ะ วิธีการวัดโดยคงค้างแรงดันก่อนวัดจะทำให้ได้ค่าที่แม่นยำ และลดการรั่วของอากาศ ป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นจากการสูดสำลักได้ค่ะ ต่อไปใช้สำลีแอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดข้อต่อของ Three-way และข้อต่อ Pilot Balloon ของท่อช่วยหายใจ ต่อ Three-way เข้ากับ Pilot Balloon ของท่อช่วยหายใจแล้วหมุน fix ให้แน่น หลังจากนั้นเปิด Three-way ทั้ง 3 ทาง แล้วสังเกตค่า Cuff Pressure ของผู้ป่วย แล้วจึงค่อยๆเติมลมหรือดูดลมออกเพื่อให้ได้ค่าความดันตามที่ต้องการ จากตัวอย่างวัดได้ 16 เซนติเมตรน้ำ และเติมต่อให้ได้ 26 เซนติเมตรน้ำค่ะ เมื่อได้ค่าความดันที่ต้องการเรียบร้อยแล้ว ให้หมุนปิด Three-way ทางด้านผู้ป่วย จากนั้นจึงทำการปลด Pilot Balloon และตัว Three-way ทำความสะอาดข้อต่อต่างๆ อีกครั้ง และเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ น้องๆ อย่าลืมไปทบทวนก่อนขึ้นฝึกปฏิบัติจริงด้วยนะคะ